ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด กานิเย่เพียวแอคทีฟ อีซูซุดีแม็กซ์วีครอส บาร์บี้แฟชั่นนิสต้า
ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์ Isuzu D-Max V-Cross
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เต้ยได้เผยตัวตนจนทำให้เรารู้จักหนุ่มคนนี้มากขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาค้นหาตัวตนของหนุ่มเต้ยกันต่อ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยนะคะ พี่แอนก็มีความลับจากคนใกล้ตัวมาฝากด้วย จะเป็นยังไงบ้าง เราไปฟังกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ตวงทำงานให้พี่หน่อยนะว่างหรือเปล่าเดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปรับเฮ้ยตวงพี่ขอกอดหน่อยเขาจะมากอดมาหอม
สำหรับผมก็เออพี่เต้ยก็รู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบใช้เงินพี่เต้ยก็เลยจะอ้อนเกี่ยวกับเรื่องเงินมากที่สุด แล้วพี่เต้ยก็จะอ้อนเป็นแบบว่า เออเลี้ยงข้าวพี่หน่อย เออพี่ไม่ได้เอาเงินมาพี่เอาเงินมาแค่หกสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยครับ
เวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้ครอบครัวเราก็จะเรียกพี่เตอร์ว่าบุญชูอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แอนในรายการดาราการ์ตูน เช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะ เรายังอยู่กับน้องเต้ยพงศกรค่ะ
สวัสดีครับพี่แอนครับ สวัสดีครับน้องๆครับ โอ้โหพี่แอนครับ มาเปิดรายการมาถึงก็เผาผมเลยนะครับ เอาน้องผมมาเผาผมสดๆเลยไหม้เกรียมหมดแล้วเนี่ย เนี่ย
โหยอะไรน่ารักจะตาย นี่นี่นี่ถามหน่อย บุญชูนี่คืออะไรคะ ที่มาที่ไปมันยังไงคะเล่าสิ
บุญชูเหรอครับ คือด้วยความใส่ซื่อเนาะของเด็กต่างจังหวัด แล้วพอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ มันก็เลยยังใหม่ไม่รู้อะไรเลย
พูดถึงเรื่องอ้อนๆที่น้องๆเผามาเนี่ยนะคะ ไม่เบาเลยนะคะเราเนี่ย
ว่างๆเวลาแบบไม่มีอะไรทำแบบคันไม้คันมืออะหรือว่าแบบต้องการแบบขอความช่วยเหลือน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปแย่น้องแบบตวงตังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แหมชักอยากจะเห็นแล้วสิคะว่าลีลาการอ้อนของหนุ่มคนนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ด้วยเวทมนต์แห่งดารา จงพาน้องเตยเข้าสู่โลกการ์ตูนด้วยค่ะ
ตอนตัวตนคนชื่อเต้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโหยากจังเลยอ่ะอะไรเนี่ยอะไรเออ what must do you wait เฮ้ย
เอ้ยผิดแล้ว How much do you weigh ต่างหากเล่า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ How much do you weigh เออก็ว่าแหละทำไมมันถึงทั้งแม่นทั้งแม่งเออเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนสิเรื่อง speak English เนี่ยนะตัวน่ะเก่งที่สุดในบ้านเลยรู้หรือเปล่า
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละตวงทั้งเก่งทั้งสวยทั้งน่ารักไปหมดเออคือคือคือพี่ทำไม่ได้จริงๆอ่ะคือช่วยพี่หน่อยนะตวงนะฮะฮะ
ชึ ไม่ มาเล่นมุกนี้อีกแล้ว
ไม่ใช่ไหม ได้ไงล่ะ
เอ้ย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 พี่เต้ย
นี่นะ เป็นไงเป็นไง
ไม่เอานะตวงจักรจี้อ่ะ
เป็นไง
ยอมแล้วยอมแล้วทำให้ก็ได้
ยอมไหม และแล้วก็สำเร็จ
โอ๊ยตลกจังเลยอ่ะ
ดังอ่านอะไรอ่ะน่าสนุกเหรอไหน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 พี่ขออ่านบ้างไหนดูหน่อยดิ
ไม่ต้องมาอ้อนเลยตังไม่หลงคารมพี่เต้ยเหมือนตวงหรอกนะ
ตังกินขนมปะนี่ไงขนมที่ตังชอบกินน่ะ อร่อยนะของฟรีนะเอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอาพี่เต้ยไม่ว่าจะอ้อนยังไงตังก็ไม่ให้อ่าน
โอ้
โอ้โห นี่เขาเรียกว่าอ้อนตัวพ่อเลยนะคะเนี่ย เห็นแล้วหน้ามันเขี้ยวอะค่ะ เป็นพี่ชายที่ขี้อ้อนจริงๆเลยนะยู
ถึงจะเป็นพี่ชายที่น่ารำคาญแต่ผมก็เป็นพี่ชายที่แสนดีให้กับน้องๆนะพี่แอนเนี่ยผมไม่อยากจะคุยเลยอะ
โอเค งั้นวันนี้ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่แอนพี่แอนพี่แอนเดี๋ยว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 ก่อนสิให้ผมเล่าเรื่องของผมหน่อยนะ นะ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 หลังจากผมเรียนจบมัธยม ผมและน้องๆก็ได้ตัดสินใจมาเรียนต่อที่กรุงเทพครับ แหวบ อ๋อเป็นไงล่ะ เอาล่ะถึงบ้านเราแล้วที่นี่เราจะเป็นเด็กกรุงแล้ว
พี่ต้อยตังว่าพี่แต่งตัวแรงไปนะ
อะไรอะไรอะไรมากรุงเทพทั้งทีก็ต้องแต่งแบบนี้แหละอย่ามาพูดว่าแรงเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสีสันนะโธ่เอาล่ะน้องๆวันนี้พี่จะออกไปข้างนอกสักหน่อย
พี่เต้ยจะไปไหนอ่ะไปเที่ยวเหรอ
ฮะ ลาวพี่จะลองไปสำรวจเส้นทางการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนของน้องๆสักหน่อยครั้งหน้าจะได้พาน้องๆไปถูกยังไง
อ้าวแล้วพี่เต้ยจะไปเป็นเหรอเนี่ย
ไม่เป็นแต่เดี๋ยวก็รู้
เอาน้องน้องโอ้โหยตื่นตื่นได้แล้วสุดสายแล้ว
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเฮ้ยรังสิตโอ้ นี่เราหลับนานขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยตายแล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
อ้าว แล้วจะรอดไหมเนี่ยพี่ชาย
โหต้องรอดสิครับพี่แอนนี่เป็นพี่ใหญ่แห่งบ้านตัวตอเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห ขี้คุยอีกแล้วว่าว่าแต่บ้านนี้เนี่ยพี่น้องเขามีชื่อต่อเต่ากันหมดเลยเนาะ
อืมแน่นอนสิครับก็มีต่อแรกก็ต่อเต้ยสองต่อจวงสามต่อตัง เอ่ม แล้วยังมี อีกหนึ่งต่อครับที่ผมเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทเลยครับคือต่อเต่า
อ้าวเต้ยเต้ยขอเอียงซ้ายหน่อย
ซ้าย ซ้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ขวาขวาด้วยเต้ยอีกนิดอีกนิด
อ่า อ๋อทางขวาด้วยเหรอครับได้ได้แล้วมืออ๋อครับได้ได้ได้เลยครับ ได้ได้ครับ
อ่าขอแอปเบลอีกหน่อยหนึ่ง
เออซาเฮโยอย่างนี้เหรอครับหรือว่า
อ๋อเอา hardcore หน่อยสิเอาแมนแมน
hardcore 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 คุณไส้คุณไส้เห็ดยังสีกับหมู่บ้านวลาหกบ่ได้เด้
ครับเรียบร้อยฉากนี้ผ่านแล้วดีดีมากเต้ยแจ่มจรัสจริงๆเตรียมฉากต่อไปได้เลยนะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับพี่ เต้ยสู้สู้เต้ยสู้สู้นะเราเป็นกำลังใจให้นายอย่าท้อนะ ขอบใจมากนะเจ้าเต่าเพื่อนรักเราว่าเรายังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะอย่ากุ้มใจไปเลยเดี๋ยวเราเต้นให้ดูนะโอเคป่ะ
เต่าที่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับพี่แอน วันนี้ผมพามาด้วยนะครับอยากเจอไหมล่ะครับ
เฮ้ยพามาด้วยเหรอเออเอากับเขาสิอ่ะไหนๆแล้วก็พามาเลยค่ะ
ได้เลยครับ นี่ไงครับ เจ้าเต่าน่ารักของผมน่ารักไหมล่ะครับพี่แอน
โอ้โหน้องเต่าน่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> สวัสดีพี่แอนหน่อยสิ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ สวัสดีครับ <laughs> เต้นเต้นเต้นหน่อยเร็ววันนี้ดีใจนะได้มาออกดาราการ์ตูนใช่ไหมใช่ครับใช่ครับดิ้งดังดิ้งดงดิ้งดังดิ้งดงดิ้งดงดิ้งดง
คือน้องๆคะพี่แอนว่าปล่อยเต้ยเขาคุยกับเพื่อนเขาไปก่อนดีกว่านะคะแล้วช่วงหน้าค่ะพี่แอนจะพาไปค้นทุกซอกทุกมุมกับจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของน้องเต้ยพงศกรอย่าพลาดนะคะ ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น
โอ้โหนี่ค่ะมาดูกระแสตอบรับของบักจอยกันนี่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  แสดงเรื่องแรกแสดงได้เก่งดีค่ะดูเป็นธรรมชาติมากเลยแถมน่ารักอีกด้วยชอบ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 นี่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 มาดูข้อความนี้ดีกว่านะคะมักหลายๆค่ะผิวเข้มตาสวยฟันขาวยิ้มจริงใจเล่นก็เก่งห้วยคือถึกใจแท้โอ้โหกระแสตอบรับดีนะคะเนี่ยคนชมเยอะเลยอะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ติดตามชมละครเรื่องนี้ครับและที่สำคัญนะครับผมขาดไม่ได้นะครับผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับที่เป็นแรงผลักดันทำให้ผมมาในอาชีพนักแสดงแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยครับตอนตัวตนคนชื่อเต้ย
เต้ยเต้ย มาดูนี่สิลูก คนที่ชนะ The Idol Project ของช่องสามเป็นเด็กอำนาจเจริญบ้านเดียวกับเราเลยนะ
ไหนไหนไหนแม่อ๋อ เขาเป็นคนบ้านเดียวกับเราเหรอโหเจ๋งไปเลยอ่ะอำนาจเจริญจงเจริญโหชื่อเจริญเหมือนจังหวัดเลย
หืมอืมจะว่าไปแล้วลูกของแม่นี่ก็หล่อใช่ย่อยนะเนี่ยแม่ว่าลองไปประกวดดูดีไหมลูก
โหยแม่ไม่เอาอ่ะเต้ยขี้อายนะแม่จะให้ไปกวดยังไงอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ลูกลองไปสมัครดูก็ไม่เสียหายหรอกนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ไง
จะดีเหรอแม่เดี๋ยวเต้ยก็ไปทำขายหน้าออกทีวีหรอก
ลองไปสมัครหน่อยนะลูกนะเผื่อว่าจังหวัดเราจะมีดาราดังสองคนไงล่ะลูกนะนะนะ
เออเออเออไปก็ไปตามใจแม่เนี่ยถ้าแม่ไม่ขอเต้ยไม่ไปให้นะเนี่ย
เย้ฉันกำลังจะมีลูกเป็นดาราแล้ว เอ๊ะเอาตัวไหนดีนะ
แม่ครับเต้ยว่ามันเยอะไปหรือเปล่าครับ
โอ้ยยังลูกเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดสิครับนี่มันเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตเลยนะเต้ยนะ
เออครับครับครับงั้นเต้ยตามใจแม่เลยแล้วกันจะเอาชุดไหนแม่ก็เลือกมาเลยแล้วกันครับแม่ เป็นไงแม่หล่อเฟี้ยวเปล่ายังกับณเดชน์กุกิมิยะหรือเปล่าแม่
โอ้ยตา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 ยไม่ไหวไม่ไหวเปลี่ยนชุดด่วนเลยเต้ย
เอ๊ชุดไหนดีนะตัวนี้หรือตัวนี้โอ้ยเลือกไม่ถูกเลย ชุดนี้ได้ไหมแม่
ไม่เอาว่ะ
หรือว่าชุดนี้ดีแม่
โอ้ยไม่เอา
แล้วชุดนี้ล่ะครับแม่
โอ้โห หล่อมากเลยลูกชุดนี้แหละเลิศที่สุดค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่ไอ้ทัศน์แล้วมันจะไปเป็นใครได้วะ
ที่แท้ผู้หญิงที่เต้ยพูดถึงก็คือคุณแม่นี่เอง
ใช่เลยครับพี่แอนในที่สุดคุณแม่ผมก็ดันผมให้เป็นนักแสดงครับและ แม่ผมก็ดันให้ผมเล่นละครเรื่องแรกในชีวิตด้วยครับสวัสดีครับผมเต้ยพงศกรเมตตาธิกานนท์ครับผมเพิ่งผ่านการประกวดเวที The Idol Project ทู มาครับได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
อืมไหนไหนลองหันซ้ายหน่อยสิ
ได้ครับได้ครับให้หันทางไหนได้หมดเลยครับทางนี้ได้ทางนี้ใช่ไหมครับ
อืมหันขวาหน่อย
ซ้ายซ้ายทีขวาทีได้ได้ได้ครับ
อืมเป็นคนอำนาจเจริญใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไม่เกินสองวันจะโทรแจ้งผลนะ
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับผมเต้ยครับ
คือพี่โทรมาจากกองละครคุณชายรัชานนท์นะคะ
ครับครับสวัสดีครับพี่
พอดีทางทีมงานคุยกันว่ามีบทหนึ่งเหมาะกับน้องเต้ยมากๆแต่ว่าขอถามก่อนนะคะน้องเต้ยน่ะพูดอีสานได้ไหมคะ
ไม่เป็นพูดไม่ได้ก็ลองฝึกพูดดูก็ได้วะได้ยินสำเนียงอีสานมาเป็นสิบสิบปีแล้วเออพี่ครับแต่ว่าเป็นบทอะไรเหรอครับพี่
บทชื่อบักจ่อยค่ะเป็นเหมือนผู้ช่วยนางเอกน้องเต้ยสนใจไหมคะ
อ๋อโอ้สนสิครับพี่บทไหนผมเล่นได้หมดเลยครับขอให้ผมได้ใช้ความสามารถที่ผมเรียนมาบทไหนผมก็เล่นได้หมดครับขอบคุณที่สุดเลยครับผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับพี่ครับ
แล้วเป็นไงคะบทบักจ่อยนี่มันน่าท้าทายตรงไหนคะ
ก่อนอื่นเลยครับด้านภาษาครับคือผมไม่เคยพูดภาษาอีสานมาก่อนเลยครับพี่แอนซึ่งมาได้พูดครั้งแรกใน เรื่องคุณชายรัชชานนท์นี่แหละครับ
โอ้ยเก่งมากๆและที่สำคัญก็กลายเป็นบทที่ทำให้ทุกคนเรียกเต้ยว่าบักจ่อยกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
ใช่เลยครับตอนนี้เวลาผมไปไหนมาไหนนะครับทุกคนเรียกแต่บักจอยบักจอยบักจอยจนไม่รู้จักชื่อเต้ยพงศกรแล้วครับมีแต่บักจอยบักจอยอย่างเดียวเลย
รักบักจอยรักบักจอยรักบักจอยเดี๋ยวว่าได้
โอ้ยขอฟังเสียงสันๆแน่เด้อครับเด้อบักจอยฮักทุกคนเด้อครับ
บักจอยบักจอยบักจอยไปไหนอะไปกินข้าวเหรอ
อืมเออไม่ไม่ไม่ต้องเรียกชื่อในละครก็ได้แหมไปไปไปกินข้าว
มีใครตอบโจทย์ข้อนี้ได้บ้างอันไหนบักจอยตอบอาจารย์สิ
โอ้โหอาจารย์อาจารย์ก็อินไปกับเขาเหรออาจารย์ข้อนี้มันบ่ยากหรอกเฮ้ยไม่ใช่ข้อนี้มันไม่ยากหรอกครับอาจารย์เดี๋ยวผมทำเอง
บักจอย
บักจอย
รักบักจอย
เดี๋ยวนะ ขอพี่แอนวิเคราะห์อีกทีนึงว่ามีคนจำบักจ่อยได้เพราะอะไรคะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แอนพี่แอนทำอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่แอนเจอแล้วเพราะซิกแพคนี่เอง
อ๋อเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจ้เย็นก่อนยูอย่าเพิ่งโชว์ตอนนี้ว้าย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ อ๋อก็เห็นพี่แอนพูดถึงซิกแพคผมก็นึกว่าพี่แอนอยากดู
No จ้ะ no ขอไปดูในละครจิ้นกว่าเพราะทุกเรื่องที่เต้ยแสดงเนี่ยมีโชว์ทุกเรื่องใช่ปะ
อ๋อ ก็แน่นอนครับ ก็ละครส่วนใหญ่ของผมก็ได้รับแบบละครแนวพีเรียดครับ ซึ่งผู้ชายสมัยก่อนนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้ากัน ก็ต้องมีโชว์บ้างอะไรบ้างครับพี่แอน เอ อาทิตย์หน้ามีคิวถ่ายอะไรบ้างนะ บางระจัน พันท้าย บางระจัน พันท้าย โอ้โห สงสัยว่าเราจะมาแนวนี้ซะแล้วเนี่ย พี่แอนครับ ผมดีใจมากๆเลยนะครับพี่แอนที่ผมได้มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดง เพราะว่ามีคนสอนให้ผมได้รู้จักคำว่านักแสดง และผมนี่ศรัทธาในอาชีพนี้มากๆเลยครับ
ฟังแล้วชื่นใจจริงงั้นเบรกหน้านะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใครกันที่เป็นคนสอนให้เต้ยรู้จักคำนี้โอเคไหม
โอเคเลยครับพี่แอน
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยนมเมจิ
ใครกันคะน้องเต้ยที่สอนให้เต้ยรักและศรัทธาในอาชีพนักแสดงค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยนะครับเขาไม่ได้สอนด้านการแสดงเท่านั้นนะครับเขายังสอนให้ผมเข้าใจถึงการใช้ชีวิตด้วยครับ
โอ้โหแสดงว่าเต้ยเนี่ยยึดเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนตัวตนคนชื่อเต้ย ทำไมเราทำไม่ได้ทำไมเราทำไม่ได้นะ เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
เอ้ยนี่พี่จะบอกอะไรให้นะพอเต้ยรู้สึกอึดอัดทนไม่ไหวเต้ยก็แสดงออกมาทางแววตาสีหน้าก็เหมือนกับบักจอยนั่นแหละเต้ยต้องพยายามเข้าใจถึงภาวะที่บักจอยเผชิญอยู่แล้วแสดงมันออกมา
ครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ออฟที่ช่วยผม
อ่ะไปไปเข้าฉากเร็ว
ครับพี่ ไปเดี๋ยวนี้ละเด้อ
สวัสดีค่ะน้องเต้ย
สวัสดีครับพี่
โทษทีนะคะพี่ถามหน่อยสิเต้ยขี่ม้าเป็นหรือเปล่าอะ
เออ ไม่เป็นครับ
แล้วฟันดาบล่ะคะ
ไม่เป็นครับ
พายเรือล่ะคะ
เต้ยพายเรือไม่เป็นครับพี่ขอโทษด้วยครับเฮ้ยขี่ม้าก็ไม่เป็นฟันดาบก็ไม่เป็นพายเรือก็ไม่ได้จบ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 แล้วชีวิต
เต้ยเคยได้ยินไหมว่าคนที่อยากมีแฟนต้องทำตัวให้พร้อมอยู่เสมอ
ยังไงครับท่านผมไม่เข้าใจครับ
อ้าวเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะต้องพร้อมอยู่เสมอถ้าบังเอิญไปเจอคนที่ใช่ขึ้นมาเขาจะได้ประทับใจเราตั้งแต่ครั้งแรกยังไง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เราจะได้ไม่เสียโอกาสไปไงก็เหมือนกับอาชีพนักแสดงนั่นแหละเราเองก็ต้องคอยฝึกฝนคอยหาทักษะอื่นๆเสมอเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อเวลาใครมาถามว่าเราทำได้ไหมเราจะได้ตอบได้อย่างเดียวว่าได้ครับไม่มีคำว่าไม่นั่นน่ะถึงจะเรียกว่ามืออาชีพนะเต้ย
อ๋อครับขอบคุณครับท่านมุ้ยผมจะเป็นนักแสดงมืออาชีพให้ได้ครับ
ทั้งๆที่เราเพิ่งเข้าวงการมาแต่ได้เจอกับผู้มีบทบาทสำคัญในวงการบันเทิงทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ครับผมว่าผมโชคดีมากๆเลยครับที่มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้จากทั้งสองท่านนะครับผมเองก็อยากจะเก็บเกี่ยวความรู้มุมมองความคิดต่างๆให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอานำมาเป็นพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะน้องเต้ยว่าแต่ตอนนี้เนี่ยพี่แอนแอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆมาให้เต้ยด้วยนะนั่นไงนู่นเลย
อะไรครับ
น่ารักครับ แล้วก็ ตั้งใจทำงานสูงมาก เป็นเด็กที่มีวิริยะอุตสาหะ และบอกได้เลยว่าว่าวงการบันเทิงก็มีนักแสดงที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนแล้วก็ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขกับอาชีพนักแสดงครับ
ได้ฟังพี่ออฟพูดแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณพี่ออฟมากๆเลยครับผมก็จะเอาความรู้หลายๆอย่างที่พี่ออฟเอาเอามาให้ผมแล้วผมก็จะเอาไปใช้แล้วผมก็จะเป็นนักแสดงที่ดีแล้วผมก็จะจำทุกคำสอนของพี่ออฟเลยครับจงรักแล้วก็ศรัทธากับมันครับ
เอาละค่ะนอกจากครูที่ทำให้เต้ยมีกำลังใจต่อสู้บนเส้นทางสายนี้แล้วนะคะยังมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ให้กำลังใจอย่างไม่มีวันหมดกับเต้ยด้วยและวันนี้พี่แอนก็พาพวกเขามาด้วยนะอยู่ทางนู้นไง สวัสดีค่ะขอต้อนรับเหล่าคนรักเต้ยทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดาราการ์ตูน พวกเราคนรักเต้ย
โอ้โหมากันเยอะแยะมากมายเลยคนรักเต้ยเป็นไงคะเซอร์ไพรส์ไหมคะเต้ย
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ฝุดๆไปเลยโอ้ยสุดๆไปเลยครับ
ถามแฟนคลับหน่อยค่ะประทับใจอะไรในตัวเต้ยคะ
อ่า
ก็เต้ยเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมากๆค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าไปตามเขาครั้งแรกเขาจะถามชื่อแฟนคลับทุกคนว่าชื่ออะไรชื่ออะไรบ้างแล้วเหมือนกับไปบ้านเต้ยก็จะไปทำการบ้านว่า คนนี้ชื่อนี้นะ ให้จำแบบนี้นะ แล้วพอไปเจออีกครั้งหนึ่งเวลาเราถามว่าเราชื่ออะไรเต้ยก็จะสามารถแบบบอกได้เลย
แต่วิธีการจำชื่อของผมก็ต้องแปลกๆหน่อยซึ่งแบบแต่ละคนก็ต้องพยายาม present ตัวเองออกมาว่าแบบตัวเอง present ออกมาอย่างเช่นชื่อกุ้งเงี้ยก็ต้องเต้นท่ากุ้งอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้จำเป็นภาพได้อ๋อคนนี้ชื่อกุ้งนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไงยังไงไหนเต้นยังไงคะอยากเห็นน่ะ
เต้ยส่งเต้ยส่งให้แน่เออเต้ยส่งเต้ยส่งให้แน่เออมือกระแดอยู่ข้างเวที อะไรอย่างเงี้ยอ่ะทำให้ดูแล้วอ้าวส่งต่อคนข้างครับ อ่ะเต้นเต้นต้องต้องอ่ะคนต่อไปครับตึงแช่ตึงแช่ตึงแช่คนต่อไปครับเอ้ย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 อ่ะคนต่อไปครับโอเคโอเคอ่ะได้ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะต่อไปครับฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาอ่ะคนต่อไปครับ ดูไง ดูไงครับ
โอ้โหแหมแหมแหมเต้ยน่ารักขนาดนี้แฟนคลับถึงได้รักได้หลงจริงไหมคะแฟนคลับ
จริงค่ะ
จงรักจงหลงจงรักจงหลงจงรักจงหลง
จากตัวตนของคนชื่อเต้ยส่งผลให้เขามาเป็นเต้ยพงศกรหนุ่มหล่อขี้อ้อนในวันนี้นะคะที่มีคนรักและคนคอยให้กำลังใจมากมายดาราการ์ตูนดีใจจริงๆค่ะที่เห็นดาวดวงนี้มาประดับวงการแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆได้ในดาราการ์ตูนสัปดาห์หน้านะคะวันนี้พี่แอนและน้องเต้ยและเหล่าแฟนคลับลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
She is girl.
Congratulations ค่ะ
แยมชอบชุดนี้ค่ะแม่
เย้